สู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับคราวนี้เราจะไปกันที่ทหารนั่นนะครับ
ค่ะ
พลเอกชวลิต ยงใจยุทธเปิดประเด็น Black Swan
อืม
วันเสาร์เกิดคาร์บอมบ์ที่ปัตตานี
ค่ะ
เกี่ยวกันหรือไม่เกี่ยวกันอย่างไรข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ค่ะ
ไปกันที่
ไป พลโทนักรบบุญบัวทองนะคะเลขาธิการคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านเลขาครับขอข้อมูลขอความรู้นิดหนึ่งนะครับพลเอกชวลิตพูดถึง
ค่ะ
Black Swan แล้วบอกว่าไปฝังตัวอยู่ทางจังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มจาก Black Swan ก่อนในขบวนการก่อความไม่สงบก่อความรุนแรงหรือในขบวนการก่อการร้ายจะในประเทศต่างประเทศก็แล้วแต่ มีชื่อกลุ่ม Black Swan ไหมฮะ
ค่ะ มีไหมคะ
เท่าที่ตรวจสอบแล้วก็ประสานกับทัพภาคสี่แม้กระทั่งในพื้นที่นะฮะก็ยังไม่ได้รับข่าวในเรื่องนี้ครับ
อืม
ครับครับ
ค่ะเคยได้ยินชื่อนี้หรือเคยมีปรากฏกลุ่มนี้ปรากฏมาในอดีตก่อนหน้าไหมคะ
ครับ ไม่เคยครับ
อืม
ในกลุ่มของคนทำงานทางด้านความมั่นคงก็ไม่เคยได้ยินชื่อกลุ่ม Black Swan กันมาก่อนเนี่ยนะฮะ
ครับครับไม่เคยฮะ
ค่ะ
ครับ
ปกติคนทำงานทางด้านความมั่นคงเนี่ยเขาจะมีแบ็คลิสต์นะฮะคือเขาจะมีบัญชีรายชื่อขบวนการต่างๆทั้งระดับภูมิภาคระดับโลกแล้วก็แจกจ่ายแล้วก็จะแชร์แล้วก็จะแลกข้อมูลกันเนี่ยนะฮะก็ไม่เคยมี
ครับ
ในสารบบที่ระบุชื่อ Black Swan เลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับส่วนใหญ่เขาไม่เรียกแบ็คลิสต์เลยครับมันเป็นเขาเรียกทำเนียบถ้าเป็นในทางทหารเขาเรียกทำเนียบ
ทำเนียบ
ทำเนียบรายชื่อ
กำลังรบอะไรพวกนี้ครับ
ทำเนียบ
อ๋อค่ะ
อ๋อทำเนียบ
แล้วเคยได้ยินคำนี้มาในอดีตไหมคะอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มหรือเป็นความหมายอะไรบางอย่าง
ไม่ได้ยินนะผมทำงานภาคใต้มา10 กว่าปีก็ยังไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ยินจากปากพลเอกชวลิต
ครับ ครับผมครับ
อืม
บางคนเขาก็บอกว่า Black Swan เนี่ยมันเป็นศัพท์ที่ บัญญัติขึ้นมาแล้วก็ใช้เฉพาะกลุ่มคนทำงานทางด้านความมั่นคงเขาไม่ได้ใช้เรียกกลุ่มแต่เขาใช้เรียกเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเหนือความคาดหมายอะไรทำนองนี้เคยได้ยินทำนองนี้ไหมฮะ
ไม่มีในภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะรู้หมดแล้วก็ไม่มีเราคาดหมายเพียงแต่ว่า บางช่วงที่มันหลุดหรือว่าป้องกันยากอะไรเงี้ยป้องกันไม่ได้
อืม
โอเคโอเค
แค่นั้นเอง ครับ
แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่นอกเหนือความคาดหมายเขาก็ไม่ได้เรียกว่าเหตุการณ์ Black Swan กลุ่ม Black Swan ก็ไม่มีเหตุการณ์
ไม่ใช่ฮะครับ
อืม
ปรากฏการณ์สถานการณ์ Black Swan ก็ไม่มีอีกเหมือนกันไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินมา
ไม่มีครับ
เอ๊ะ
ก่อน
แล้วมันมาได้ยังไงแล้วมันมาได้อย่างไร
ครับ
พลเอกชวลิตไปเอาคำนี้มาจากไหนหรือใครอะไรยังไง
ก็ผมก็ไม่ทราบท่านนะฮะบางทีท่านอาจจะเรียกในตามทฤษฎีของท่านหรือว่าอะไรพวกนี้แต่ว่าในทางการทำงานที่ภาคใต้ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยฮะ
ค่ะ
ไม่มีเลยเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชื่อกลุ่มก็ไม่มีไม่ว่าจะเป็นศัพท์ที่ใช้เรียกเหตุการณ์หรือสถานการณ์ก็ไม่มีเช่นกัน
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อประหลาดจริงๆประหลาดจริงๆประหลาดจริงๆทีนี้มันบังเอิญพอวันพฤหัสพลเอกชวลิตพูดถึงแบ็กสวอนพูดถึงการฝังตัวอยู่ในภาคใต้มาวันเสาร์เกิดคาร์บอมที่จังหวัดปัตตานีคนก็เลยมโนกันเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวพอจะรู้เรื่องที่จังหวัดปัตตานีไหมครับ
ครับ ก็ พอดีตอนนี้ผมอยู่ที่ปัตตานีพอดีครับ
อ๋อฮ่าฮ่าครับครับ
อ๋อค่ะ
ครับก็เมื่อวานก็ ไปดูอยู่แต่ว่า มันก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งจริงๆมันหลุดนิดนึงเพราะว่ารถมันโดนขโมยช่วงเช้านะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
เราก็แจ้งเตือนทั้งหมดในเรื่องของรถตัวเนี้ยแต่ว่าเหตุการณ์เกิดเร็วเพราะว่าไอ้รถนั่นน่าจะเป็นลักษณะไม่ใช่ไปประกอบระเบิดฮะหมายความว่าเอาถังแก๊ส
อืม
ที่เป็นระเบิดใส่แล้วก็เป็นเตรียมไปแล้วใช่ครับ
เตรียมไว้แล้วเอาไปตั้งอืม ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่า
อืม
ครับ
ส่วนงานเจ้าที่ได้รู้หมดฮะแต่ว่าก็กระจายข่าวลงเนี้ยแต่ว่าบางที่บางงานบางพื้นที่มันอาจจะไม่ทันครับ
และที่สำคัญคือทันทีที่รถ
อืม
Honda Jazz คันนั้นถูกปล้นจากเจ้าของรถไปตรงๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็แจกจ่ายข่าวสารกัน
ให้เฝ้า
ระหว่างเครือ
ก็กระจายแล้ว
ระวัง
ข่ายของทางการเลย
ครับทั่วเลยครับครับ
เฝ้า
แต่มันเกิดช่องโหว่อยู่ช่องหนึ่งคือคิดไม่ถึงว่ามันจะเอาระเบิดใส่ Honda Jazz แล้วไปจอดหน้าร้านอาหารที่อยู่ติดกับฐานของตำรวจ คือคาดไม่ถึงเนี่ยมันไม่คาดไม่ถึงอะ
ครับ ก็เป็นไปได้ฮะแต่ว่าผม แต่ก็จอดห่างนะไม่ได้ใกล้เท่าไหร่นะครับ
อืมอืมอืมแต่เลือกทำเลต้อง
ครับ เพราะว่าการเข้าใกล้ฐานเนี่ยคงยากครับเท่าที่ดูเมื่อวานครับ
อืม
แต่การที่เขาเลือกทำเลหน้าร้านอาหารที่อยู่เกือบจะติดกับฐานนั้นนะฮะก็ต้องการ กระทำในเชิงสัญลักษณ์ซะมากกว่ากระมังนะฮะ
ใช่ถ้าจากสังเกตดูเนี่ยเราก็มีแค่ผู้บาดเจ็บครับแค่นั้นเอง
อืม
อืม
เพียงแต่ว่า
อืมอืมอืม
มันเหตุการณ์เนี่ยมันค่อนข้างใกล้เมืองนิดหนึ่งครับ
ใกล้เมืองแล้วก็ใกล้ฐานตำรวจมันอาจจะ
เป็นตำรวจนปภครับ
ต้องการให้เกิดภาพในเชิงสัญลักษณ์กันออกไปประมาณนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
อือหือ
ครับ
ทีนี้
คือส่วนใหญ่เนี่ยผมเรียนว่าขณะนี้เวลาเขาทำที่มันแบบเต็มเนี่ยค่อนข้างยากเลยครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นี่ค่อนข้างเข้มมาก
ครับ อืมอืม
เพราะ
อืม
อืมอืม
ฉะนั้นบางทีมันอาจจะลักษณะว่ารีบแล้วก็ได้แค่นี้แค่นั้นเองครับ
อืม
อืม
บางทีเราอย่าไปมองว่าเอ๊ะระเบิดเพื่อเป็นเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้สอดคล้องกับงานการข่าวทางด้านแบ็กสวอไม่ผมว่าไม่ใช่เลยครับครับ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อย่าไปอืม
คืออย่าไปประเมินเขาสูงเกิน
อืม
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ประเมินสูงฮะทางความมั่นคงเนี่ยเราประเมินความเสี่ยงตลอดฮะ
อย่าไปโยง อืม
ฮ่า
ครับ
ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าคือ
ครับ
อย่าไปมองว่าเขาซับซ้อนขนาดนั้นก็คือเขาทำอะไรได้อย่างไรสะดวกที่สุดเขาก็ทำประมาณนั้นนะฮะ
ครับ ใช่ฮะใช่ครับครับ
ตกลงเป็นเรื่องการเอาคืนเจ้าหน้าที่ที่ไปปิดล้อมเขาหรืออย่างไรฮะตกลง
มันอย่างเงี้ยไอ้เรื่องเอาคืนไม่เอาคืนเนี่ยมันคือเขาต้องอยู่แล้วฮะยังไงเขามีโอกาสทำเขาก็ทำในแต่ละวันเนี่ยภารกิจเรามี 4-5 พันภารกิจใน 3
ครับครับ
ค่ะ
จังหวัดนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นใน 4-5 พันภารกิจเนี่ยมันอาจจะต้องมีช่องว่างบ้าง
อื
อืม
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็น
นะ
กลุ่มนี้ก็อาศัยช่อง
ไปได้
ครับเพราะว่า
ว่างอืม
ถูกฮะไม่ว่าจะเชิงรับเชิงรุก
อืม
ครูพระวัดโรงเรียนอะไรพวกนี้10 รปภ.เราดูเนี่ยหมดเพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละฐานที่ทำกันเนี่ย
อืม ครับ
ภารกิจรวมๆกันแล้ว 4-5,000 ภารกิจแต่ต่อวันนะครับ
ค่ะ
ต่อวัน
ต่อวันนะ
เรา
อืม
อืม
ทำสำเร็จเนี่ย 4,999 แต่มีตัวหนึ่งที่อาจจะ
ครับ
หลุดไปได้อย่างเงี้ยต้องดูเปรียบเทียบกันดูว่า
ครับ โอเค
อืม
ครับ
จริงๆแล้วงานของเราเนี่ยค่อนข้างดี
เยอะมาก
ครับ
มากครับ
อืม
เอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมครับเป็นฝีมือของกลุ่มที่คัดค้านการพูดคุยเพื่อสันติสุขกันนะครับ
ค่ะ
ถามการคัดค้านผมเรียนว่าขณะนี้เรื่องการพูดคุยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไร บูมขึ้นเยอะในพื้นที่ฮะจากเมื่อวานที่ลงพื้นที่แล้วก็เปิดเวทีที่ของที่ม.ปัตตานีฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอแนวทางการขัดขวางอะไรพวกนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้ส่วนหนึ่งนะฮะ
อืม
ครับ
แต่ว่าในทางการข่าวจริงๆนะครับในเรื่องของคาร์บอมเพื่อต่อต้านการพูดคุยเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้น้อยฮะ
อืม เป็นไปได้น้อยเป็นไป
อืม
ครับเนื่องจากว่าต้องเข้าใจว่าขณะนี้พื้นที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เนี่ย
ได้น้อยนะ ครับ ครับ
ประเมินแล้วเนี่ย 80% เนี่ยเขาสนับสนุนการพูดคุย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเขายิ่งจะทำลายไอ้เรื่องการพูดคุยเนี่ยก็หมายความว่าต้องตกไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับประชาชนในพื้นที่
อืมครับครับครับ
ค่ะ
ยุทธศาสตร์มันจะเสียแหละพูดง่ายครับ
ยุทธศาสตร์ของเขาเองอาจจะเสียเขาจะเสียแนวร่วม
อืม
ใช่
ว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ
อืมอืม
ค่ะเอ๊ะในการพูดคุยของเราเนี่ยเราสามารถที่จะครอบคลุมไปทุกกลุ่มเพราะมันเนื่องจากมันมีหลายกลุ่มเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกกลุ่มมากครบถ้วนไหมคะ
ตอนนี้เกือบทุกกลุ่มนะมีทั้งหมด6กลุ่มที่เราเชิญเข้ามาคุยเนี่ยครับ
ค่ะ
อืมหก
ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลเรียงกันมาจนถึงกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่6นะครับครับ
พอ
หมายถึงตั้งแต่อดีตใช่ไหมคะกลุ่มเครือข่ายเหล่านี้
ครับส่วนใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วอาจมีมากกว่า6กลุ่มครับเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยในการวิเคราะห์ของงานนักการข่าวเราดูว่าศักยภาพครับ
อืมที่จริงๆมันมีมากกว่าหกแต่ว่าเราเลือกเจาะไปที่กลุ่มที่มีศักยภาพจริง
ที่มีศักยภาพ
ถูกฮะบางกลุ่มเนี่ยก็สลายไปแทบจะไม่มีตัวตนหรือมีแค่คนสองคนอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะเอาเข้ามาทำไมบางที
ๆอืม
อืม
ไม่มีอิทธิพลต่อในพื้นที่อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อ๋อที่เขาเรียกกันว่ามาลาปาตานีก็คือเกิดการรวมกันของหกกลุ่มนี้เข้ามาจะพูดคุยถูกไหมฮะ
ค่ะ หกกลุ่ม
ใช่ฮะเป็นการรวมของหกกลุ่มเนี่ยเช่น BIN พูโล3กลุ่มอะไรพวกนี้นะที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
รวมกันมาแล้วเขาก็ไปเรียกชื่อเขาเองแต่ว่าทางฝ่ายไทยเรายังเรียกเขาว่าปาร์ตี้บีอยู่นะ
เข้าใจ อ๋ออ๋ออ๋อ เรียกว่าอะไรนะฮะ
ปาร์ตี้บี
ปาร์ตี้บีปาร์ตี้บีตัวบีใช่ไหมครับกลุ่มปาร์ตี้
ครับ
ปาร์ตี้
ใช่ฮะ
บี
บีแต่
ครับ
PAR
จริงๆมาลาปาตานีคือไปเรียกกันเองอะนะฮะ
เขาตั้งขึ้นมาแล้วก็เรียกของเขาเองนะครับครับ
เรียกตัวเขาเองว่ามาลาปัตตานีที่เกิดจาก
มาลาปัตตานี
ใช่
การแตะมือกันของหกกลุ่มเพื่อเข้ามาพูดคุยเพื่อสันติภาพ
ใช่ฮะใช่ ครับ
เห็นบอกว่าในเร็วๆนี้จะมีการเจรจาการพูดคุยรอบใหม่ใช่ไหมครับ
คิดว่าภายในมีนาครับเนื่องจากว่าขณะนี้ใกล้จะ บรรลุไอ้กติกำหนดไอ้ที่เราร่างกติกากันเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ค่ะ หมายถึงว่ามีความคืบหน้าของการตกลงใน6กลุ่มที่เราพูดคุยจนจะมีบรรลุเป็นข้อตกลงที่จะมีการเซ็นร่วมกันอย่างนั้นเลยคะ
เป็นในนี่ฮะเป็นกติกาในการพูดคุยฮะ
อ๋อกติกาในการพูดคุยที่จะ
อ๋อกติกาการพูดคุยเท่านั้น
ครับ
ตกผลึกอืม
เท่านั้น
ครับ
ก็คิดว่าภายในมีนาคมต่างฝ่ายต่างก็ไปยกร่างกติกาการพูดคุยจาก
ตอนนี้คุยเข้ามายกร่างกันแล้วก็เข้ามาคุยครับมันยังติดอยู่2-3 ประเด็นแค่นั้นเองครับ
อ๋อเท่านั้น
ครับ
อืม
ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดว่ากติกาการพูดคุยจะเป็นอย่างไรก็ติดอยู่สองสามประเด็น
ใช่ฮะ ครับเพราะขณะนี้ทางคณะพูดคุยทางการเนี่ยก็ได้อนุมัติให้มีคณะพูดคุยทางเทคนิคคือเป็นทีมเล็กที่มานั่งคุยกันที่ใช้เวลา 2-3 วันนั่งคุยกันนั่งปรับนั่งแก้นั่งอะไรกันได้
อื มอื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 ม
ครับ มันทำให้งานเนี่ยเร็วขึ้นครับ
ครับภายในมีนาคมทีมระดับเทคนิคก็จะสรุปกันได้แล้ว
ผมคิดว่าอีกน่าจะ2 อาทิตย์เนี่ยคณะทีมเทคนิคน่าจะได้เรื่องของกรอบกติกาในการพูดคุยเสร็จก็
อืม
จะเสนอให้กับทีมใหญ่อะทีมทางการเนี่ยพูด
ทีมใหญ่
ค่ะ
คุยไม่เป็นทางการแบบเต็มคณะอีกรอบครับครับผม
อือหือ อ๋อทีมใหญ่ของทั้งสองฝ่ายพูดคุยไม่เป็นทางการเต็มคณะกันอีกสักรอบหนึ่งหลังจากได้กติกาแล้ว
อืม
ครับครับ
เป็นการประทับรับรองกติกาที่ทีมเทคนิคเขาว่ากันมาประมาณนั้น
อืม
คล้ายๆอย่างนั้นแหละครับก็คือหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็เริ่มเดินหน้าในเรื่องของ น่าจะเป็นขั้นของเข้าสู่ในโหมดของเรื่องของ การทดสอบหรือว่าการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันในระดับ advance อะไรพวกนี้ครับ
อืม
บรรยากาศดีขึ้นนะ
ดีครับดี
บรรยากาศในพื้นที่ในภาพรวม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันการเปลี่ยนรูปแบบในการพูดคุยเนี่ย
ครับ
มันออกไม่เป็นทางการมากนักอ่ะก็คือ
ครับ
ค่ะ
การจัดโต๊ะการนั่งคุยกันเนี่ยมันออกจะลักษณะเป็น friendly กันละ มัน
อืม
อืม
ทำให้เรามีการกินข้าวร่วมกันมีกลางคืนมีเย็นมีนั่งคุยกันมีอะไรพวกนี้ครับ
ครับ อืม
อืม
มาเลเซียเขาปรับรูปแบบการจัดคุยใหม่
ก็ยัง อืมครับยังใช้กรุงกัวลาลัมเปอร์เป็นสถานที่การพูดคุยทั้งระดับเทคนิคแล้วก็ทีมใหญ่เหมือน
ค่ะ
ไม่ใช่ฮะมีหมุนเปลี่ยนไปครับอย่างครั้งที่
เดิม มุน
อ๋อทั้ง
แล้วเราคุยกันที่ปีนังครับ
เพราะปีนัง
อืม
ครับ
อืมแต่ก็ยังอยู่ในเขตทางฝั่งมาเลนะฮะ
ตอนนี้เราเข้าเป็นฟาครับต้องให้เขาทำหน้าที่เขาก่อน
อ๋อเพราะว่าเรามอบ
ครับจนถึงเวลาที่ความเพราะว่าหนึ่งเนี่ยการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเนี่ย เช่นไอ้การเข้ามาคุยในไทยในกล้าไหม
อืม
อืม
เชื่อมั่นไทยไหมหรือผมไป
ค่ะ
อืม
คุยทางคณะเนี่ยไปคุยทางมาเลในเขตของแถวกาลันตันนางกนูอะไรพวกเนี้ยกล้าไหมอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ ครับ ครับ
อืม
ขณะนี้มันก็อยู่ในขั้นนี้อยู่ก็เพราะฉะนั้นเราจะใช้สถานที่ที่เป็นกลางๆไปก่อน
ครับ ครับ ครับครับดังนั้นวันไหนถ้าได้เห็นภาพยอมมาพูดคุยกันในฝั่งประเทศไทยแสดงว่าบรรยากาศมันไปได้ตั้งครึ่งแล้วแสดงว่าเขาไว้ใจแล้ว
อืม ไว้ใจเชื่อใจเราละ
ถูกฮะถูกฮะครับ
อื
อืม
ครับครับ
มโอเคโอเค
ค่ะ
ยังนัดต่อไปก็คงไปเจอกันที่ไหนฮะที
คง่ที่มาเลเซียต่อครับผม
โอเค
อืม
ครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณฮะ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
พลโทนักรบบุญบัวทองนะคะเลขาธิการคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ครับ
ก็มีสองเรื่องด้วยกันที่ขอสอบทานประเด็นข้อเท็จจริงนะครับจาก
อืม ค่ะ
พลโทนักรบนะครับ
ค่ะ
เรื่องแบล็กสวอนที่ออกจากปากพ่อใหญ่จิ๋ว
ปรากฏว่า
ฟังดูน่ากลัวนะ
ฟังดูน่ากลัวตกใจแต่ว่าคำยืนยันจากพลโทนักรบบอกว่าตั้งแต่ทำงานพื้นที่ภาคใต้มา10
ก็ไม่ทราบ ไม่มีในสารบบ
ปีเนี่ยไม่เคยได้ยินคำนี้แล้วไม่เคยได้ยินอยู่ในสารระบบของการทำงานพื้นที่ภาคใต้
และก็ขอสอบทานข้อเท็จจริงเรื่องคาร์บอมเมื่อวันเสาร์
ค่ะที่ปัตตานี
นะฮะ เอาละครับชัดเจนเลยนะฮะเราก็ทำหน้าที่ในการคลี่สถานการณ์ให้สังคมได้รับทราบ
ใช่ค่ะส่วนการพูดคุยสันติภาพในจังหวัดภาคใต้ก็มีความคืบหน้าเป็นลำดับลำดับเหมือนกันนะคะ
เอาละครับ ได้เรื่องการพูดคุยเพื่อสันติสุขเป็นของแถม
ค่ะ ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะ